สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์สมเกียรติ ช่อเหมือน อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือ Computer Programming การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นการเขียนชุดคำสั่งหรือโค้ดนะครับด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ ในศัพท์ก็คือในเรื่องของ coding นะครับ แล้วก็ Computer Language นะครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมเนี่ย ก็คือโปรแกรมที่ทำงานตามที่เราต้องการ หรือได้จาก requirement หรือการออกแบบนะครับ design จากภาพก็จะมีการเก็บรวบรวมความต้องการ แล้วก็ implement ออกมาเป็นโปรแกรมนะครับ ในส่วนของบทนำนะครับ สิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ programming นะครับ เป็นการแปลงความคิดนะครับ ในเรื่องของ Logic เป็นคำสั่งคอมพิวเตอร์หรือว่า Command หรือว่า Statement ต่างๆนะครับ เป็นการจัดเรียงคำสั่ง โดยคำสั่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ถูกสร้างขึ้นโดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ และกำหนดขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหาหรืออัลกอริทึมไว้นะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ของโปรแกรมเมอร์หรือว่าคนเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เปรียบเสมือนช่างนะครับ เมื่อเราได้ความต้องการ หรือเราได้วิธีการนะครับ เราก็ให้โปรแกรมเมอร์เป็นผู้ที่จะเขียนออกมา ดังนั้นคนที่จะเขียนโปรแกรมหน้าที่หลักก็คือโปรแกรมเมอร์นะครับ ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประโยชน์และความสำคัญของการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ Problem Solving ด้วยการเขียนโปรแกรมนะครับ หรือ Dynamic วิธีการเป็นลักษณะของ Dynamic Programming นะครับ การเขียนโปรแกรมในยุคดิจิทัลนะครับ ประโยชน์และการนำไปใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ หรือ Innovation ต่างๆนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ รวมถึงกระบวนการออกแบบและสร้างชุดคำสั่งนะครับ ให้มีประสิทธิภาพ จากภาพเราก็จะเห็นว่าการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา โดยแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ถูกเขียนขึ้นโดยใช้การเขียนโปรแกรม ในหัวข้อแรกนะครับ การแปลงความคิดเป็นคำสั่งคอมพิวเตอร์นะครับ จาก สิ่งที่เราต้องการนะครับ หรือการแปลงความคิดที่เราคิดว่าเราต้องการอะไรนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของ conceptual model หรือแบบจำลองความคิดออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะแปลงปัญหานะครับ หรืองานที่เราต้องการให้อยู่ในรูปแบบของไดอะแกรมหรือแผนภาพต่างๆนะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้าใจหรือมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ จากที่เป็นนามธรรมก็ทำให้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น ด้วยการวาดหรือการสร้างแบบจำลอง ที่สามารถมองเห็นได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว การแปลงความคิดนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของขั้นตอนและโครงสร้างทางด้านตรรกะในการแก้ปัญหานะครับ ที่เรียกว่า structure model นะครับ แล้วก็แปลงให้อยู่ในรูปแบบของภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ Computer Language ในส่วนของการแปลงนะครับ ที่เป็นภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ ที่เป็นการ compile หรือการตีความนะครับ โดยใช้ compiler แล้วก็ interpreter นะครับ ในการแปลงให้อยู่ในรูปแบบของ machine language หรือว่าภาษาเครื่องนะครับ ที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานหรือเครื่องจักรทำงานได้นะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เรานิยมนำมาใช้ก็เหมือนกับภาษาทั่วๆไปนะครับ เราจะต้องเข้าใจว่าภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจและสามารถที่จะแปลความหมายได้นะครับ โดยในทุกๆภาษานะครับ จะต้องมีชุดของกฎหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการสื่อสารกับคอมพิวเตอร์นะครับ เช่นเดียวกับภาษามนุษย์นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการประมวลผล หรือว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบทางด้านฮาร์ดแวร์ หรือระบบการทำงานของมนุษย์นะครับ เพื่อให้ได้ตรงกับความต้องการนะครับ ในส่วนของประเภทของภาษานะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะครับ ก็คือระดับสูงแล้วก็ระดับต่ำนะครับ โดย High Level Language นะครับ กับ Low Level Language นะครับ ภาษาทั้งสองส่วนนี้นะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่นภาษา Java นะครับ Python JavaScript นะครับ ก็จะเป็นภาษาระดับสูงนะครับ ส่วนภาษาระดับต่ำก็จะเป็นพวก Assembly นะครับ หรือ Machine Code นะครับ ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้นะครับ ข้อดีของภาษาระดับสูงก็คือมนุษย์เนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับ โปรแกรมเมอร์หรือคนเขียนโปรแกรมก็สามารถที่จะเขียนหรือสร้างชุดคำสั่งต่างๆเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนภาษาระดับต่ำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากของมนุษย์นะครับ หมายความว่ามนุษย์เข้าใจได้ต่ำนะครับ ทั้งในการอ่านและการเขียนนะครับ แต่คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในส่วนของบทบาทหน้าที่ของโปรแกรมเมอร์นะครับ ที่จะต้องทำหน้าที่เขียนหรือว่าสร้างโค้ดหรือชุดคำสั่งที่จะสั่งให้ทำงานนะครับ ตามที่เราทำการออกแบบนะครับ เมื่อมีการออกแบบแล้วก็ทำการเขียนนะครับ โดยการสร้างโค้ดที่ทำตามความต้องการหรือการแก้ปัญหานะครับ ที่เรากำหนดได้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือทำการโปรแกรมเมอร์จะต้องทำการทดสอบและปรับปรุงนะครับ โดยการตรวจสอบแก้ไขข้อผิดพลาดของโค้ดหรือการทำงานของเรานะครับ ทั้งในเรื่องของ logic หรือว่าการทำงานที่ผิดพลาดในเรื่องของผลลัพธ์นะครับ หรือแม้กระทั่ง syntax error หรือว่าขั้นตอนของภาษาหรือว่าที่เรานำมาใช้เขียนนะครับ มีข้อผิดพลาด ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขียนโปรแกรมใหม่ๆนะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของการแก้ข้อผิดพลาด เพราะว่าไม่รู้ว่าจะแก้ตรงไหนนะครับ ซึ่งไม่มีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เมื่อเขียนโปรแกรมแล้วสามารถทำงานได้ตรงกับความต้องการนะครับ เราก็จะมีการในส่วนของโปรแกรมเมอร์ก็จะต้องทำการปรับปรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้มีคุณภาพมากขึ้นหรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในส่วนที่3นะครับเป็นการทำงานร่วมกันของทีมนะครับ ซึ่งโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่นะครับจะต้องทำงานร่วมกันกับทีมนะครับ เนื่องจากโปรแกรมหรือระบบที่เราเขียนเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ทำให้ต้องใช้โปรแกรมเมอร์หลายๆคน หรือมีส่วนที่เป็นนักทดสอบว่าเมื่อเราเขียนเรียบร้อยแล้ว มีข้อผิดพลาดตรงไหน หรือมีกรณีไหนบ้างที่เรายังไม่ได้คิด หรือว่ายังเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ หลังจากการใช้งาน รวมถึงสมาชิกอื่นๆนะครับ ทั้งในส่วนของผู้ใช้ หรือแม้กระทั่งทีมในเรื่องของการทำงานนะครับ ส่วนถัดไปก็คือหัวข้อที่ 4 นะครับ การโปรแกรมเมอร์จะต้องรู้จักการเรียนรู้และปรับตัวนะครับ โดยจะต้องพัฒนาทักษะและความสามารถนะครับในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ โดยอาจจะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ภาษา programming ใหม่ๆ และเทคนิคใหม่ๆ ในการเขียนโปรแกรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คือเร็วขึ้น หรือว่านำสิ่งที่มีอยู่มาใช้ได้ แล้วก็สร้างโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในส่วนของโปรแกรมเมอร์และ Developer หรือว่าผู้พัฒนาเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ในส่วนนี้ให้ดีนะครับ ประโยชน์และความสำคัญของการเขียนโปรแกรมนะครับ เริ่มจากเมื่อมีการศึกษานะครับ เราสามารถที่จากภาพนะครับ เราก็จะเห็นว่าสามารถแตกแขนงหรือว่านำความรู้ต่างๆ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยไปประยุกต์ใช้หรือ implement ให้เกิดผลลัพธ์กับศาสตร์ด้านต่างๆนะครับ มาดูในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ ในส่วนใหญ่แล้วคำว่าซับซ้อนเนี่ยก็คือจากปัญหาที่เรียบง่ายหรือว่าแก้ไขได้ง่าย ๆนะครับ เมื่อเป็นระบบที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เราก็ต้องหาวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่สามารถแก้ได้ แต่ว่าเป็นการแก้ที่ดีนะครับ หรือมีประสิทธิภาพ และรวมถึงการทำงานที่มีรูปแบบที่ชัดเจนหรือเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ การแก้ปัญหานะครับ ก็จะสามารถช่วยจัดการกับข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำงานได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อมีคอมพิวเตอร์ก็จะช่วยให้ จัดการกับข้อมูลที่มีปริมาณมากๆ หรือขนาดใหญ่ได้นะครับ การคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่มีความซับซ้อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บวกเลข1ถึงล้าน ถ้าเราใช้สูตรนะครับ เราก็จะมีสูตรที่สามารถแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าเราทำเป็นแบบลำดับขั้นตอนเนี่ย มันก็จะใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นการเขียนโปรแกรมเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยให้สามารถคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้น รวมถึงการจัดการเกี่ยวกับงานวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่มีข้อมูลปริมาณมากนะครับ ความซับซ้อนก็จะมากขึ้นเช่นกันนะครับ รวมถึงรูปแบบของการนำเสนอที่คอมพิวเตอร์สามารถนำเสนอได้ตรงกับความต้องการนะครับ จากปัญหานะครับ มีวิธีการคิดแล้วก็การแก้ปัญหานะครับ แล้วก็มี การเขียนโปรแกรมเพื่อให้เกิดเป็นระบบหรือมี ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถใช้งานหรือทำงานแทนมนุษย์ได้นะครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมในยุคดิจิทัลนะครับ มีความจำเป็นนะครับ จากที่สังเกตนะครับว่าเด็กในปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการแก้ปัญหาเพื่อให้เข้าใจถึงขั้นตอนและวิธีการนะครับ ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ มีอิทธิพลต่อวิธีการทำงานและการดำเนินชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในปัจจุบันก็มี AI นะครับที่เข้ามาช่วยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น และมีผลต่อการดำเนินชีวิตนะครับ หรือว่าการดำเนินชีวิตของเรานะครับทำให้งานสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ มีการช่วยในการให้สามารถสร้างซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันหรือระบบที่ทุกคนสามารถทำ ตามได้หรือใช้งานได้นะครับ อย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ มีการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของการทำงาน และการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้ใช้นะครับ ในส่วนของประโยชน์นะครับในการเขียนโปรแกรมเนี่ย ก็จะมีเรื่องที่เรามุ่งเน้นก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการทำงานที่มีความซับซ้อนให้ง่ายและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่2ก็คือช่วยให้การตัดสินใจที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อมีการคำนวณ ได้รวดเร็วมีผลหรือมีข้อมูลที่จะนำมาวิเคราะห์เพื่อที่จะดำเนินการตัดสินใจได้นะครับ ส่วนที่3คือการเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดนะครับ เมื่อเรามีข้อมูลหรือมีการนำข้อมูลต่างๆ หรือเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้ผ่าน เครื่องมือหรือว่านวัตกรรมต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะต่อยอดหรือพัฒนา หรือเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ หรือว่าการ แก้ปัญหาในชีวิตเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่4นะครับก็คือในเรื่องของประโยชน์ที่อาจจะได้รับ อย่างเช่นประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ จากเดิมเนี่ยเราอาจจะต้องเดินทาง แต่ในปัจจุบันเราอาจจะลดค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ลดระยะเวลานะครับในการทำงาน โดย ส่วนของการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ย นำสิ่งต่างๆ ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ผ่านเครือข่ายหรือผ่านระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหา ก็จะช่วยลดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นนะครับ มาสู่ดูส่วนสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของกระบวนการ ในการออกแบบและสร้างชุด คำสั่งนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรม หรือ programming นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการเขียน coding นะครับ ในปัจจุบันก็ มีเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยในเรื่องของการเขียนโค้ดนะครับ และตรวจสอบโค้ด ว่าเราเขียนได้ถูกต้อง กับ syntax หรือตรงหลักไวยากรณ์หรือไม่นะครับ รวมถึงหาข้อผิดพลาดในเรื่องของ logic หรือว่า runtime error ได้นะครับ ในส่วนของการแก้ปัญหานะครับ ใน การเขียนโปรแกรมเนี่ย วิธีการแก้ปัญหา ถ้าเราไม่สามารถวิเคราะห์หรือแก้ปัญหาต่างๆ เหล่านั้นได้ เราก็จะไม่สามารถเขียนโปรแกรมได้นะครับ โดยปัญหาต่างๆนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการแก้ปัญหา ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลนะครับ แต่ละบุคคลก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกัน แต่การเขียนโปรแกรมที่เป็นอัลกอริทึมที่ดีนะครับ หรือมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็จะนำวิธีการต่างๆ เหล่านั้นมา พูดถึงในเรื่องของการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยการทดสอบในเรื่องของความเร็ว ความถูกต้องนะครับ การทดสอบและการแก้ปัญหานะครับ การ debug เป็นหน้าที่ของการ เขียนโปรแกรมนะครับ ว่าเราจะต้องดูว่าเราจะต้องทำการทดสอบในการเขียนโค้ดโปรแกรมตัวหนึ่ง เราอาจจะทดสอบทุกขั้นตอนหรือทีละคำสั่งนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ และทำทีละขั้นนะครับ การอัปเดตและการบำรุงรักษานะครับ ชุดคำสั่งที่ออกแบบขึ้นมานะครับ จะต้องมีการปรับปรุง แล้วก็ มีการอัปเดตนะครับ เพื่อให้มีความทันสมัยมากขึ้น รวมถึงมีการนำโค้ดหรือชุดคำสั่งต่างๆ เหล่านั้นไปกลับไปใช้กับโปรเจกต์อื่นๆนะครับ การทำงานร่วมกันเป็นทีม หรือการ ทำงาน ร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการเขียนโค้ดหรือการสร้างชุดคำสั่งเนี่ยเราอาจจะแบ่งหน้าที่หรือการทำงานออกเป็นทีมนะครับ โดยแบ่งตามฟังก์ชันหรือฟีเจอร์นะครับ ที่เรากำหนดขึ้นนะครับ ในทีมแล้วก็แบ่งกันไปทำรวมถึงนำโค้ดต่างๆ เหล่านั้นมาเขียนรวมกันนะครับ สุดท้ายในเรื่องของการเขียนโปรแกรมหรือว่าการออกแบบชุดคำสั่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับ และเทคโนโลยีที่นำมาใช้ทำให้เราสามารถที่จะสร้างโปรแกรมหรือชุดคำสั่งได้ง่ายและถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปนะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการแปลงความคิดนะครับเป็นชุดคำสั่งโดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน โปรแกรมเมอร์จะทำหน้าที่พัฒนาโปรแกรมร่วมกับทีมนะครับ แล้วก็จะได้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพจากระบบงานเดิมนะครับ ความสำคัญในการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนะครับ โดยวิธีการที่มีประสิทธิภาพแทนมนุษย์นะครับ ช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการตัดสินใจ การเรียนรู้และการพัฒนาต่อยอด รวมถึงประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะส่งอีเมลหรือว่าติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ